ไม่เจตนาก็ดี ทั้งรับทั้งต่อหน้า และรับหลัง ข้าพเจ้า จึงขออโหสิกรรม และท่านอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วย สาธุเอาเอาขันดอกไม้เพิ่นกันละเนี่ยเอาขันดอกไม้เพิ่นเป็นพ่อแม่รับนะครับ เออรับคนเดียวแหละครับ บัดนี้พ่อแม่สิมีพ่อให้ลูกบ่บ่มีก็หันหน้าขึ้นนะครับหรือสิมีคำสั่งสอนก็สั่งสอนนะครับ มีบ่ มีไหม อ่ะหันหน้าขึ้นมาบัดนี้ครับหันหน้าขึ้นมาทันที หันหน้าขึ้นมา นาคไหมครับหันหน้าที่
ทำไมมีมีขันห้าองค์เดียว
ฮะ ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามปู่ ถามบุญ ไม่ต้องมี การขอขมาต้องมีทุกองค์นะ ต้องมี
ถอดปลั๊กก็ได้ตัวตาจ้อย ถอดปลั๊กเอา
เอาไปพูดทั้งหลังพูดทั้งไหนไม่ต้องจับ จับก็ได้ แม่เราก็บอกมาในสาย เข้ามาทางไหนพี่เจ้า จับแล้วคนมาจับ